สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีเรานะครับ วันนี้เราจะพา Forza สามห้าศูนย์ ไป เช็คระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่พา Forza สามห้าศูนย์ วิ่งลงใต้สองรอบในหนึ่งเดือนนะครับ ก็ ได้เวลาแล้วก็ ถึงระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรพอดีนะครับ วันนี้ก็มี เวลาพาเข้าศูนย์บริการนะครับ คลิปนี้ก็ จะ เป็นคลิปที่พาทุกคนมาดูไปดูกันว่า ระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร เช็ค เปลี่ยน อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวทุกคนก็ ไปติดตามพร้อมๆกันนะครับ ก็สำหรับการเช็คระยะเดี๋ยวผมจะพยายามทำวิดีโอมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับเผื่อจะได้เป็นข้อมูลสำหรับ ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆพี่ๆที่ขับขี่ Forza สามห้าศูนย์นั่นนะครับ จะได้เป็นข้อมูลว่าในแต่ ระยะในการใช้งานเมื่อถึงระยะที่จะต้อง เข้ารับการบริการนะครับ มัน มีการ เช็ค แก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันในทุกๆระยะ นะครับผม ตอนนี้เราเช็ค หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากศูนย์บริการแล้วนะครับ เดี๋ยว ไว้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูใบเสร็จแล้วก็พร้อมกับรายละเอียด ของการตรวจเช็คในวันนี้นะครับว่าเรา เปลี่ยนอะไรไปบ้างและก็ ราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุป รายการ เช็คระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับ จะมี เรื่องของ น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมัน เฟืองท้ายนะฮะ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง ไส้กรองอากาศ แหวนรองโบถ่ายน้ำมันนะครับ แล้วก็อันนี้มีค่าแรง เพิ่มมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมให้เขา เช็ดเช็ดล้างๆชุดข้างหน่อยหนึ่งนะครับ ก็มีค่าแรงเพิ่มมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็รวม เป็นเงินทั้งสิ้นสำหรับการ เช็คระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล สำหรับร้านที่ผมไปทำนะครับ ศูนย์ Honda อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสอง บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดแล้วก็รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ คลิปนี้ก็จะ <laughs> มีประมาณนี้นะครับ ก็ อยากจะแชร์ให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกๆคน ได้ทราบถึงรายละเอียดและราคานะครับ ว่า เช็คระยะ หมื่นสองพัน มีรายละเอียดและราคายังไงบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ วิถีเราขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม